เดี๋ยวระวังนะอย่าตกนะตกไปอันตรายมากเลยนะ
เฮ้ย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 
อาจจะมีฉลามได้เราต้องเล่น
ฉลามเฮ้ย
โอ้
ดีๆเราต้อง
ยพี่
เฮ้ยหยุดเนี่ยหลบ
เล่นดีๆอะไรอะไร
พี่เสร็จ
หลบ
อะไร
แล้วยังอ่ะ
เสร็จยังอะ
พี่ดู
อะไร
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 มันเหนื่อยอ่ะ
หูกำลังมันเลยอะอะไรเนี่ย
อะไรอย่าบ่น เดี๋ยวก่อนผ้าผ้าไม่ตึงผ้า
มันอะไรพี่ผมไม่
ถ้าไม่ตึงเดี๋ยว
ไม่ตึง
ผมไม่มันเลย
ฟ้าไม่
สนุกออกทำไมไม่
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่สนุกอ่ะสนุกมากเลยนะ
สนุกไหมอะ
อ้ายเหนื่อย
เหนื่อย
ทำไมอ่ะสนุกจะตายทำไมอ่ะ
ไม่หนุกเหรอ
ไม่หนุกเลย
โอ้ย
ก็เนี่ยใครเป็นคนชวนมาคุณเป็นคนชวนมาผมมาผมก็เล่นเต็มที่
ใคร นี่ไง
คุณชวนมาผมก็เล่นเต็มที่
อ้าวก็ไม่ใช่อย่างนี้นี่คะ
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ไม่ได้เล่นแบบนี้มันเป็นโยคะแล้วก็เป็น
เอาเหรอ
surfboard
อะไร
แล้วไม่มีฉลาม
ไม่มีฉลามครับ
จริงเปล่า
จริงค่ะ
จริงครับพี่
เดี๋ยวมาอยู่ตรงกลางก่อนที่เดี๋ยวอันนี้ถอยแล้ว
โอเค
บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าจะเล่นให้ไปเล่นกับลูกที่บ้านเนี่ยบอกแล้วใช่ไหม
โอ้โหเมื่อกี้กำลังมันเลยแขกรับเชิญของเราครับอั๊ต อัษฎา เทย่าโรเจอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดูครับ ฮัลโหลเชียร์
ไม่ได้เจอกัน
ว้าว
กี่ปีนะก็เอาคนนี้ก่อนคนนี้ไม่ได้เจอกันกี่ปี
Hi Hi
โอ้โห
นานไหมคะ
สิบปีได้มั้งว่า
สิบปีได้ไหม ที่นี่หมอชิตที่แกเอาใส่อะไรใส่ให้พี่กินอะตอนนั้นไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อ
นี่สิใส่
วิตามินซี
เหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่ครับ
เอาน้ำส้มสายชูใส่ในน้ำแอปเปิ้ล แล้วบอกเชียวว่าซื้อมาฝากจากสิงคโปร์ยังจำได้อยู่เลย
เทย่าจะเชื่อใครฮะฮะฮะ
ใช่ อ่ะดูจากนิสัยเทย่าเชื่อใคร อ่า วันนี้ได้มาเจอกันอีกครั้ง
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ครับผมครับ
หนึ่งนะครับกับอาร์ตไม่เจอกันนานมากเห็นบอกว่าไปทำงานนู้นนี่เยอะแยะเลย
ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวได้รู้กันว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
สาวคนนี้เทย่าโรเจอร์ยังไม่เคยเป็นแขกในรายการเราเลย
ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
รอมานานค่ะเป็นเกียรติมากค่ะ
โอ้
ได้ผมได้ข่าวว่าไปทำงานเมืองนู่นนี่อยู่เมืองนอกไปเรียนหนังสือกี่ปีนะตอนนั้น
ค่ะใช่ค่ะ หลายปีแล้วค่ะก็ไปเรียนหนังสือสี่ปีแต่ช่วงเวลานั้นก็กลับไปกลับมาค่ะถ่ายโฆษณาถ่ายอ่าละครบ้างแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาถ่ายละครแล้วพออยู่แป๊บนึงแล้วก็พี่อัดก็ชวนไปอยู่สิงคโปร์ก็เลยไปอยู่สิงคโปร์สักสองสาม
ค่ะ
เราเลยไม่ค่อยเห็น
ปีอะค่ะ
อืมแต่ว่าช่วงนี้คือกลับมาอยู่ที่นี่
ไม่ได้เจอ
ก็ยังกลับไปกลับมาอยู่ค่ะก็ปีที่แล้วก็
อ๋อ
นี่เขา
กลับมาถ่ายละครถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นผู้ถือครองสถิตินางเอกเด็กน้อยที่สุดเท่าที่ผมนึกออกนะ
ใช่ไหม
จริงตอนสักกี่ปีก่อนจำไม่ได้นะมีเทย่าโรเจอร์เป็นนางเอก
สิบเอ็ดค่ะตอนถ่ายหนังเรื่องแรก
สิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โห
สิบเอ็ดอะ
สามศูนย์สาม
ใช่ค่ะ
นั่นสิบเอ็ดปีเหรอคะ
สิบเอ็ดค่ะ
คุณพระ
เดี๋ยวตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
อ๋อสิบแปดค่ะ
โอ้ผ่านมาไม่กี่ปี โอเค
<laughs>
ไม่แปลกใจที่สนิทกัน
เชียร์เราเล่นละครตอนที่เชียร์อายุเท่าไหร่นะ
คะ ตอนนั้นประมาณสิบแปดค่ะ
ไม่ใช่สิบห้าหรอ
แล้วทุกวันเนี้ย
เอาสิบหมายถึงเรื่องไหนเรื่องกับพี่อาร์สิบแปด
ใช่
แล้วทุกวันเนี้ย
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็สิบสิบแปดค่ะ
เกือบเกือบจะสิบเก้าละ อ๋อใช่ใช่เกือบสิบเก้าเต็ม
วัยเดียวกันค่ะ
เพิ่งจะเต็มสิบเก้า
ใช่แต่ตรงนี้ไม่เต็มแล้ว
ยังไม่เต็ม
สรุปว่าไม่มีใครรู้ความจริงของเรื่องอายุของพวกคนเหล่านี้เลยนะครับแต่วันนี้จะได้เจอกัน
ค่ะ
ครับ
เอาเริ่มจากอันนี้ก่อนน้องเทย่าทำไมถึงชวนมาเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
นี่คืออะไรอะคะเนี่ย
เพราะที่จริงนะคะก็อยากจะชวนไปเล่นเซิร์ฟจริงอะค่ะที่ภูเก็ตแต่ว่าตอนนี้
surf set surf set ค่ะ
ค่ะ
คลื่นก็ค่อนข้างจะ แรงเหมือนกัน แล้วก็กว่าเราจะบินลงไปใช่ไหมคะอันนี้ก็ง่ายกว่ามาเล่นเซิร์ฟ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยสองคนนี้มันเซียนมากเลยว่ะ
ในกรุงเทพค่ะ ใช่เก่งเนาะเก่ง
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรการออกกำลังกายชนิดใหม่
ใช่ค่ะ เป็นการออกกำลังกายก็จะฝึกกล้ามทั้งกล้ามทั้ง
ไว้
balance ทุกอย่างอะค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับเราขึ้น surfboard ในคลื่นจริง เพราะมันจะโยกไป
อ๋อ
แต่อันนี้เพิ่งเข้าไทยป่ะคะเหมือน
โยกมา
มีมาไม่
เพิ่งเข้ามาค่ะ
เพิ่ง
นานมั้ย
รู้สึกว่าไม่ถึงเดือนมั้งคะหรือเดือน
ค่ะ
จริงอ่ะ
เดือนนึงเอง
ประมาณนี้เองใช่ไหม
ประมาณเดือนหนึ่ง
เทย่า
อะไรใหม่ๆอยากมา
อ่า
เป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆและเป็นคนที่บ้าพลังมาก
ลอง ถูกต้องค่ะ นิดนึงค่ะ
ยังไงพี่อาร์ต
ใช่
ไม่มากนิดนึงค่ะ
ยังไงเหรอ
เอาอ่ะยังไง
ยังไงยัง
โอเค
ยังไงอยาก
ไงคะ
อย่างนี้เลยครับดูนี้เลยครับ
รู้อยากรู้อันนี้ทำท่าอายด้วยนะ
เอ้ย
ว้า
เฮ้ยคุณ
ว
เออ
ไหลแบบหุ่นเป็นนักกีฬามากเลยอ่ะ
พี่คะไม่
ค่ะ
หนูทำงี้ดิ
ไม่มีเรื่องด้วย
หนูทำแบบนี้
บอดี้การ์ดของของพี่อาร์ตค่ะทำ
ใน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 
ทำแบบ
ทำยังไงอะ
อู้
เห็นไหมเห็นไหล่ว่าสวยนะ
ไม่แต่
แบบนักกีฬา
แต่ว่ากำลังพอดีนะครับมันไม่ใหญ่เกินไปครับ
เออ
ชอบเล่น
คือ
มันมัน
กีฬาค่ะ
ชอบตั้งแต่เด็ก
ดูฟิตใช่
ชอบเล่นชอบตั้งแต่
เลยป่ะ
ใช่ดูมีสุขภาพ
เด็กเลยค่ะ คุณพ่อก็จับให้เล่นกีฬาสงสัยคุณพ่ออยากจะได้ลูกชายมั้งคะ
อ่าเล่นอะไรมาบ้างครับ
เล่นกีฬาอ่าสมัยเรียนนะคะ
ตั้งแต่เด็กโตขึ้นมา
ทีมโอเคก็วิ่งเป็นอ่า track and field วิ่งค่ะ
เป็นนักวิ่งระยะประมาณ
อ่าทั้งสั้นและไกลค่ะ
เหรอมาราธอนด้วยไหม
มาราธอนตอนเด็กมากอะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเคยวิ่งมาราธอนตอนสมัยเทยเด็ก ๆ เลยอะค่ะ
อ่า
มาราธอน
เทยก็วิ่งกับ
ก็เลย
ตอนเด็ก
คุณพ่อ
ได้พ่อก็ชวน
มาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็บาสเกตบอล
ว่ายน้ำ ระดับตัวโรงเรียนเลยไหม
ค่ะ
ทั้งสามอย่าง
ค่ะ
โอ้
จนกว่าเข้าวงการจริงจัง
บ้าพลัง
บ้าพลังมาก
พอเข้าวงการจริงจังก็ต้องเลิกอะค่ะเพราะต้องเลือก
เอาตอนนี้คะตอนนี้ตอนนี้
เอาตอนนี้
ตอนนี้ก็มีมวยไทย มีโยคะ มีพิลาเตส แล้วก็มีแบบ weight training แล้วก็ aerial hoop
คือไม่เป็นไม่เป็นแบบเล่นๆก็แค่เล่นๆไม่เป็นไรไม่ฉันต้องเต็มที่ฉันต้อง
ไม่ไม่ไม่น้องเขา
ก็พยายามจะเข้าไปแบบเออจะเล่นๆแบบไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสักพักก็จะเริ่มแบบ อ๋อทำได้เหรอ เราก็ทำได้
อ๋อ
เขามีน้องมีวินัยสูง
อ๋อ
เออ
มีวินัยสูง
อยากเก่ง
ดีแต่ว่าอันนี้ยังไม่เคยเล่นถูกไหมคะ
อยากเก่ง
ยังไม่เคยค่ะ
โอ้โหเหมาะมากเลย
อ่า
กับพวกเราซึ่งเก่งกันมากนะคะ
ปกติพี่ดูกับเชียร์เคย surf ไหมครับ
อะไรคือ surf เหรอ
surf เนี่ย surfboard เคย surf ไหม
ไม่มีโอกาสได้ใกล้เลยค่ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟหมายถึงภาษาไทยที่ว่าเสิร์ฟ service
เคย surf
อ๋อ
นี่เอง
ไหมเสิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหารนะเคย
อ๋อก็ปิดเทอมครั้งหนึ่ง
เคย surfboard ไหม
แต่อันนี้เนี่ยค่ะก็ก็ได้ค่ะก็เล่นค่ะเล่นมาหลายปีแล้วค่ะ
แล้วแล้วน้องเล่นได้ หมายถึงเซิร์ฟในทะเลได้
เอ๊ะแต่พี่อันเล่นสเก็ตบอร์ด
อ่าใช่พี่จะเล่นอ่าสเก็ตบอร์ด longboard และน้องจะเล่น
อ่า
อันเนี้ย
surfboard
จะเซิร์ฟ
เพราะว่าโตที่โตอยู่แคลิฟอร์เนียครับคนนึง
เป็นเมือง ที่เขาเล่นกัน
ใช่ครับเทย่าจะอยู่ติดอ่าทะเล
ทะเล
งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ ฟังเรื่องราวของน้องทั้งสองที่ไม่เจอกันนานมากแล้วเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
ฮะ
นานมาก
เรามาออกกำลังกายกันดีกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ดีและนี่เป็นเฮ้ยอะไรอะไร
คิดถึงคิดถึงไม่ได้เจอนานมาก
อุ้ยตายฟิน คิดถึงไม่เจอนานมาก
เราชวนท่านผู้ชมมาออกกำลังกายเป็นกึ่งโยคะกึ่งเซิร์ฟปนกัน
ค่ะ
ค่ะ
หลายอย่างเป็นการออกกำลังกายแบบ surfboard นะมาดูกันว่าเป็นไง เดี๋ยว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 ทุกคนหยุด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 คุณจะทำอะไรคุณจะรีบวิ่ง แนะนำก่อนสิว่าเขามันเล่นยังไงอะไรยังไงนี่คุณภูฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
อ่าเล่าให้เราฟังก่อน
สวัสดีค่ะ
ะ
มาจากอะไรครับมนุษย์เอาลูกบอลไปไว้ใต้เซิร์ฟทำไม
คือจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่
ฮะ
เอ่อคุณไม้เขาเล่นฮอกกี้แล้วก็เป็น
ไอซ์ฮอกกี้ป่ะเป็นแบบอ่าสเก็ตน้ำแข็งนะ
ใช่ เสร็จแล้วเขาก็แบบอยู่เมืองที่แบบไม่ได้อยู่ทะเล พอมีวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปเซิร์ฟเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกีฬาที่ดีที่มันช่วยเรื่องของแกนกลาง
ชอบ เทย่าเล่นใช่ไหมชอบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันช่วยเรื่องแกนกลางที่ดีมากแล้วก็ช่วยเรื่อง
ไงเขาเล่นเซิร์ฟ
balance ที่มันจะทำให้มีประโยชน์กับเขาเวลาเขาไปแข่ง เขาก็เลยกลับมาพยายามประดิษฐ์อันนี้ขึ้นมา
คุณอาร์ตกับคุณเทย่าคุณอยากได้โปรแกรมไหนครับ
อยากได้เพลงครับ
โอเค
อุ้ยเขายังไม่ได้พูดถึงเลยมีมี blend ด้วยเหรอ
มีค่ะเป็นก็คือเอาทุกอันมารวมกันเอาทุกอันมารวมกันแล้วมันก็จะสนุกตรงที่อันเนี้ยมันก็คือเหมือนแบบเราจะใช้ท่าของการโต้คลื่นจริงๆค่อนข้างเยอะ
ผสมผสมกัน อ่า มาเริ่มเลยเริ่มเลยเดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อ
โอเคโอเค มานะคะเอา warm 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 เดี๋ยวเราเริ่มจาก วิ่งเข้ามานะคะ แล้วกระโดดบอร์ดตัวเองปุ๊บ
เอานับหนึ่งเอาตามดิ
เริ่มเลยใช่ไหม
นะคะแล้วก็
ตามดิ เฮ้ยปุ๊บ
ตาม เออ
ปุ๊บยกตัวไว้เชียร์เชียร์ยกตัวไว้
อ้าวอ้าว โอเคเท้าชิดนะคะแล้วก็
ปลายเท้าชิด
ลงแล้วก็แอนหน้าอกขึ้นเหมือนเวลาเราไปเซิร์ฟจริงนะคะแอนหน้าอกแล้วก็ใช้คางขึ้นแล้วก็เริ่มว่ายน้ำ
เราว่า
โอ้โหเฮ้ยเหนื่อยแล้วปวดหลัง
แอนแอนเยอะๆเลยนะคะ ให้รู้สึกว่าปวดกำลังลง
ปวดหลังอ่ะ
เสร็จปุ๊บจับ grip ข้างๆจับขึ้นมาแล้วก็ ลงไปเหมือน downward dog ค่ะ
โอ้ย
อันนี้เราจะเริ่มจากด้านซ้ายเสร็จปุ๊บวางเข่ายกขาข้างหนึ่ง ค่ะ
ข้างหนึ่ง
ข้างไหนก็ได้ใช่ไหม
แล้วก็กดน้ำหนักตัวทันทีทั้งหมด
ทำไมคนอื่นไม่สั่นวะเฮ้ย
ไหลไปข้างหน้า แล้วก็ขึ้นมา
ได้ ได้ไง
เก่งหน้าท้องเยอะๆค่ะ
เฮ้ย โอ้ย
เสร็จปุ๊บลงยกแขนข้างหนึ่ง
เฮ้ยยากอ่ะ คว่ำแน่
ทุกคนทำได้ดี
คว่ำแน่แน่
ทุกคนทำได้ดี
โอเคอันนี้แค่ warm up นะครับคุณเทย่ากับคุณอาร์ตครับผมพาคุณมา warm เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเที่ยวต่อโอเคไหม
เต็มที่
อ่าโอเคนะขอบคุณครูฟ้ามากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Welcome back to ที่นี่หมอชิตอาเซีย แย่แล้ว Welcome back พี่ดู Welcome back Cheer Welcome back.